ทาง กระทรวงศึกษาธิการก็จะได้บรรจุเอาการเรียนมวยไทยนะครับนะเข้าไป ใน โครงการสอนด้วยนะครับ ครับก็3ยกนะครับนะก็มนัส นะครับแล้วก็ พี่รัฐอิสริยพรครับ นะ3ยกนะครับนะลูก3ยกครับเป็นมวยไทยรากหญ้า จบจากคู่นี้แล้วนี่เจ้านายกับมนขาวครับนะขึ้นไปนั่งรอบนเวทีเลยครับเจ้านายกับมนขาว นะครับนะส่วนแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับนะของทีมงานผู้จัดการแข่งขันนะครับนะท่าน กำนันวันเพ็ญนะครับนะ ท่านสจ.ณรงค์ชัยแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับจะเดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญทางด้านบนเวทีเลยครับ เป็นไว้ใหม่ๆนะครับนะ3ยกครับยกที่1รางวัล มาแล้วครับไม่สนแล้วครับนะยกที่1เข้ามาแล้วครับนะบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็ต่างช่วยกันเชียร์ไม่สนละ มาเข้าในเหรอเอามา เอาต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไปแล้วก็ฝ่ายแดง โอ้ครับอังเปาอังเปา อังเปาทำไงลูก โอ้อังเปาเจอหมัดสายหัวครับ สู้ไหมอังเปาโอ้โห แต่เป็นมวยใหม่ๆนี่นะครับ นะโอ้ครับ นะครับไม่เป็นไรลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ ครับ โอ้วันนี้นี่ได้